ชมสามารถเปิดดูได้ในภายบริเวณรถนะคะทั้งในภายในรถกระโปรงรถแล้วก็ด้านบริเวณใกล้เคียงเช่นกัน แล้วก็จะมีออดี้ในรายการที่ 4 ส่วนรถยนต์โดยสารไม่ประจำทาง 2,500 บาทขึ้นไปถือว่าไม่แพงค่ะก็มีกำลังในการซื้ออยู่นะคะส่วนรถยนต์นี้ก็มีหลักหมื่นหลัก 20,000 30,000 ขึ้นไปนะกันค่ะเป็นตึกด้านซ้ายมือนะคะท่านใดที่สนใจรายการที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4สามารถลงทะเบียนได้ในอาคาร 3 นะคะ ค่ะท่านใดที่เดินทางมาถึงแล้วนะคะสามารถลงทะเบียนได้ณจุดด้านซ้ายมือค่ะแล้วก็รับตั๋วนะคะบางท่านอาจจะยังไม่ได้รับประทานอาหารเช้าค่ะ ขอต้อนรับนะคะท่านที่กำลังเดินทางมาถึงนะคะ สามารถจะไปณจุดไหนนะคะสภาพรถยนต์หรือว่า ทะเบียนรถยนต์เป็นที่พึงพอใจแล้วนะคะ ทุกท่านก็สามารถที่จะมาร่วมประมูลได้ณบริเวณด้านหน้านี้นะคะเรามีที่นั่งพักผ่อนนะคะได้จับจอง LCD บริเวณด้านหลังรถจักรยานยนต์และนอกจากรถหรูแห่งนี้แล้วนะคะเราก็จะมีรถเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลจอดด้านหลังซึ่งจอดเป็นแถวแนวยาวค่ะตอนนี้ก็มีประชาชนค่ะที่ให้ความสนใจเข้ามารับชมเยี่ยมชมกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวต้องขอกราบความ ท่านใดที่สนใจนะคะสำหรับทรัพย์สินรายการที่1 เป็น LAMBORGHINI ประกาศผู้สื่อข่าวนะคะที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะคะขอต้อนรับทุกท่านค่ะณบริเวณ ลานขายทอดตลาดแห่งนี้นะคะสำนักงานปปส.ได้จัดการขายทอดตลาดทรัพย์สินนะคะเป็นมหาบริเวณขายทอดตลาดณจุดแห่งนี้นะคะให้กับทุกท่านได้รับชมเช่นกันค่ะ และนอกจากรถยนต์รถจักรยานยนต์แล้วเรายังมีเรืออีกทุกปีปีละ1ครั้งและในทุกๆเดือนค่ะนอกจากรถยนต์รถจักรยานยนต์แห่งนี้ค่ะตอนนี้ก็